ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษจากทางช่อง Artornative นะครับผมนะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาในส่วนของการดู ID เลือกซื้อ ID นะครับผมแล้วก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆในการเลือกซื้อ ID นะครับผมโดยที่เงื่อนไขของผมในวันนี้นะเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเลยนะครับผมนะก็เงื่อนไขคือถ้าผมจะซื้อ ID มาปั้นยาวๆเนี่ย ในงบไม่เกิน 1,000 บาทเนี่ยผมควรจะซื้อ ID แบบไหนและจะดูแบบไหนดีนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับผมเลือกให้ดูกันแบบสดๆไม่มีการเตรียม นะครับผมและแน่นอนครับใครที่กำลังหากลุ่มซื้อขายบอกเลยว่าคุณมาอยู่กับกลุ่มแอดมิว หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ID เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัย 100% ค่ากลางถูกแสนถูกและมี ID ดองเพชรจำหน่ายถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย50 บาทลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
แล้วก็ช่วงนี้ผมขออนุญาตนะขออนุญาตบอกว่ามีแอดปลอมนะครับผมมีแอดปลอมใช้ชื่อแอดมิวด้วยนะครับผมทำให้เครดิตแอดมิวเสียหายนะครับผมก็ถ้าคุณกลางกับตัวจริงผมการันตีว่าไม่เกลียนแน่นอนเพราะว่าส่วนตัวผมกลางบ่อยๆนะผมกลางบ่อยๆนะครับผมนี่นะมีการกลางบ่อยๆเลยนะครับผมสำหรับแอดมิวนะโอเคน้องชายเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันนะครับผมอย่าลืมนะ งบไม่เกิน 1,000 เราจะปั้นยาวๆนี่ควรจะหายดีแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะโอเคเริ่มเลยฮะ500รวมเหรียญสวยพร้อมลงราคานะครับผมโอเค นะครับผมนะ ID นี้มีเจอร์มีเด้งนะครับผมโอเค500รวมนะครับผม อันนี้ปั้นยาวได้อยู่นะเพราะว่ามีแชงคูสเลเวล96นะครับผมนะ เผื่อสนนะครับผมนี่แล้วก็มีซับเขียวค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับผมแต่ผมไม่ทราบราคานะ ดูนะ300รวมนะ300รวมอาคา นะครับผมเวล86อาคาก็ยังเป็นตัว meta ที่สามารถเล่นได้นะครับผม โอเคตอนนี้ขึ้น boost 2ยังไม่เวล100นะครับมีเหรียญ3โบอาด้วยอย่างเงี้ยเล่นได้ยาวอยู่นะครับผมเพราะว่ามี3โบอา3โบอาเป็นเหรียญที่ทำยากมันทำให้คุณต้องยัด op นะครับผมมาดูตัวละครกันนะหลักๆน่าจะเป็นอาคาคู่ยามาโตะผมบอกก่อนนะครับอาคาคู่ยามาโตะ meta แดงเล่นได้ยาวๆ ID นี้ผมเชื่อว่าไม่ถึงพันอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้นะ ก็อาคาเล่นได้ยามาโตะปั้นได้ครับผมสำหรับ ID นี้นะครับผมก่อนอื่นผมขออนุญาตไม่ตีราคาแล้วกัน เพราะว่าเคยตีราคาไปโดนด่านะครับผมนะอาจจะไปโดนพ่อค้าตำหนิได้นะครับผมดังนั้นเรื่องราคาคุณเข้าไปถามเองแล้วกันแต่ผมเชื่อว่า ID นี้ไม่ถึงพันแน่นอนนะครับผมมีโบอาให้เล่นด้วยนะแล้วก็ในส่วนของแท็กได้ไป3แท็กนะครับผมโอเคมีเมาโก้เป็นสายวิ่งสีเขียวด้วยนะครับผมแล้วก็เมตาเขียวหนวดขาวก็ยังได้อยู่นะครับผมสีแดงค่อนข้างจะออกมาดีกับตันคิดนะครับผม ฟี่ในส่วนของฟิล์มเรสนะครับผมเป็นซับแดงที่ค่อนข้างเถื่อนนะครับผมโอเคอาคาก็สามารถเล่นได้ยาวๆเหรียญถือว่าสวยแล้วนะครับไปหาบาวแมนมาอีกเหรียญหนึ่งถือว่าจบมาสำหรับ ID นี้โอเคเลยนะครับผมนะID นี้เมื่อกี้250รวมซื้อได้นะครับซื้อได้นะครับ ID นี้ ID ที่พูดไปตอนแรกนะ450 ID นี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามีแชงนะแล้วก็มีในส่วนของเซเฟอร์นะครับผม2ตัว meta ผมบอกก่อนเซเฟอร์เป็นตัวละครที่ช่วงนี้หายากนะครับผมใน ID ที่มัน full นะครับผมถ้าคุณเป็นคนชื่นชอบสายโล่ที่ป่วนลด buff นะครับผมเซเฟอร์ตอบโจทย์แล้วก็มีในส่วนของแชงนะครับผมเรื่องเหรียญลองไปถามกันดูได้นะโอเค แรงผู้เล่นก็ถือว่าได้อยู่นะครับโอเค แชงเวล100แน่นอนนะครับมาดูในส่วนตรงนี้350ได้ไหม ก็ถือว่าเป็น meta แชงอยู่นะครับผม meta แชงนะครับผมแต่ทีนี้ผมจะเตือนน้องๆนั้นนะว่าถ้าแชงเริ่มมีตัวแก้ทางเข้ามาในอนาคตเช่น meta แดงนะครับผมแชงก็อาจจะ drop ลงนะแต่ว่าก็คงไม่มากนะครับผมเพราะมันก็ยังโกงอยู่นะโอเค นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อฮะ ID นี้เดี๋ยวเราคลิปนี้เดี๋ยวเราพาทัวร์กันยาวๆนะครับผมโอเค ID นี้น่าโอ้โหโหดนะครับผมน่าจะ full อยู่นะ หาอุตะนะครับ โอเค ID นี้น่าสนใจนะแต่ผมไม่ทราบราคาจริงๆนะครับลองทักไปถามได้บางทีอาจจะไม่ถึงพันนะครับผมเพราะว่าแชง sup 136 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเขาปั้น boost 2นะครับผมหลายตัวเลยทีเดียวถึงบอกว่าน้องๆมี boost 2นะครับผมเป็น 2-3 ดาวเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะเพราะว่าอย่างนี้ก็เนี่ยมี3ดาว2ดาวเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็สามารถทำ sup ได้ถึง136อันนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับผมถือว่าเถื่อนเลยนะ ID นี้ถ้าผมแบบเริ่มต้นนะผมซื้อนะครับผมนะเพราะคิดว่าราคาน่าจะไม่กี่ร้อยนะครับผมนะ ID นี้ก็น่าสนใจครับผมราคา300 บาทนะแชง100แล้วนะครับผมและสังเกตง่ายๆนะแชงค่าพลังค่อนข้างจะขึ้นมาเป็น 11,000 นะครับผม
ดังนั้น ID นี้นะก็น่าจะไม่ใช่ overboost 20 นะครับผมน่าจะไป 20 กว่าแล้วนะแต่ไม่แน่ใจเท่าไหร่อาจจะ 23 24 25 นะครับผมแชงค่อนข้างเถื่อนนะครับถ้าน้องจะซื้อแชงมาเล่นใน meta นี้ผมแนะนำว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ดอนครีกยังไม่ได้อัพเลยนะครับคุณสามารถอัพ boost เนี่ยก็ขึ้น boost 2ได้หมดขยันลงอีเวนต์นิดนึงฮะขึ้น boost 2ให้หมดแชงคุณจะซับ130ถึง140กันเลยทีเดียวนะลองไปปั้นกันดูสำหรับ ID นี้ถือว่าใช้ได้ครับเล่นยาวได้อยู่เพราะมันคือแชงอะ ทีนี้คำถามคือถ้าแชงตก meta นะครับผมบอกเลยว่าโรเจอร์ยังเล่นได้ไหมล่ะถ้าโรเจอร์ยังเล่นได้แชงไม่มีวันตก meta เพราะอย่าลืมว่าสำหรับผมนะแชงเก่งกว่าโรเจอร์อีกนะครับผม โอเคใกล้ฮะใกล้เข้ามาความจริงผมเชื่อว่าเราจะเจอ ID ที่น่าสนใจนะครับ ID นี้ราคาไม่ถึงพันถือว่าน่าสนใจเพราะอะไรฮะเพราะว่าแชง100นะครับผมมีในส่วนของยาซบนะครับผมแล้วก็อุซบร่างใหม่อันนี้คุณสามารถเอาไปเล่นได้เป็นสีแดงสีเขียวค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าแชงคู่เมาโก้ตอนนี้ meta และผมก็เล่นคู่นี้อยู่นะ800 รวมกลางนะครับผมแพงถูกยังไงลองไปดูเหรียญกันดูนะครับผมถ้าเขาเหรียญ เป็นฟี่บาวแมนฟี่รอแล้วก็ฟี่30 ล้านผมบอกเลยว่าคุณรีบคว้าไว้เพราะว่า ID นี้สุดจริงๆนะครับผมแรงผู้เล่น23ไม่แน่ใจเรื่อง sup แต่ผมอยากให้ sup อยู่ประมาณ130กำลังสวยนะครับผมสำหรับ ID นี้นะ งบ700 บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงฮะสำหรับใครที่เป็น main โรเจอร์ ID นี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมนะเพราะโรเจอร์100แล้วนะ โอเคครับมาดู ID ปั้นอีกสักหนึ่ง ID นะครับผมนี่ฮะมีแชงเลเวล80 เล่นได้ฮะ แล้วก็ rank ผู้เล่น 33 แล้วนะครับผมก็คือมันไม่ใช่ ID รีไม่ใช่ ID ดองมาก่อนนะครับผมดังนั้นตัวละครก็จะเยอะนะครับ ตัวละครก็จะเยอะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของมีอุตะด้วยนะครับคุณไม่ต้องไปสุ่มแล้วนะอันนี้คุณเอาอุตะมาเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำเป็น boost 2นะครับผมแชงเมาโก้ตึงๆนะถ้าทำเหรียญมาสวยผมว่าราคา300 บาทนี่ถูกไปนะเพราะว่าต้องเข้าใจว่ามีแชงนะครับผมคือยุคนี้ถ้าเราจะหาแบบ 78 EX หรือ 23 EX เนี่ยราคามันก็จะดีดขึ้นไปนะครับผมแต่ผมมองว่าเอาตัวที่เรารู้สึกว่าน่าเล่นดีกว่าเปรอส100แล้วนะครับผมคุณสามารถเล่นคู่แชงได้หรือว่าเมาโก้เล่นคู่แชงก็ได้นะครับผมในส่วนกัปตันคิดนะผมก็ปั้นได้ซาโบสแตมปีดนี่หายากแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะปั้นเล่นกันได้ไอดีนี้ปั้นยาวนะย้ำว่าปั้นยาวๆนะครับผมในราคา300 บาทผมถือว่าถูกมากนะครับ โอเคครับผมเจอไอดีหนึ่งน่าสนใจมากๆนะครับผม350 รวมฮะเรามาในส่วนของแชงอีกแล้วนะครับผมหลายคนบอกโอ้พี่คลิปนี้พี่ก็แนะนำแต่แชงพี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าแล้วก็เพราะว่าตอนนี้มันเป็น meta แชงนะครับแล้วแชงมันเยอะสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นด้วยงบประมาณ 400-500 บาทหรือไม่เกิน 1,000 นะครับผมมองว่า ID นี้ถือว่าสวยอยู่นะเพราะว่าอะไรฮะซับเขียวเขาจัดเต็มนะครับผมแล้วก็
มีในส่วนของเนี่ยไอ้พวก 2-3 ดาวเนี่ยอันนี้ไม่ทันตู้ 10 เพชรนะครับผมถ้าทันตู้ 10 เพชรผมบอกเลยว่ามันจะฟูมากนะครับผมแต่ว่าแชงค์100ตอนนี้เล่นได้แล้วถึงแม้ว่า sup จะน้อยนะครับแต่คุณก็สามารถตบ sup สูงๆได้ถ้าคุณเล่นแชงเก่งนะครับผมบอกเลยว่าสุดอยู่นะ ID นี้สำหรับใครที่ ID งบน้อยนะครับ350เนี่ยมาซื้อได้เลยนะ โอเคครับผมจะพามาดูอีกหนึ่ง ID นะครับผมที่ผมสนใจนะก็คืออันนี้โรเจอร์100แล้วก็มีแชงนะครับผมมีเมาโก้ที่สามารถปั้นได้นะครับผมแล้วก็มีหนวดขาวนะที่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมมีอุนติในช่วง meta ฟ้ากลับมาอุนติก็จะกลับมายิ่งใหญ่นะครับผมโดฟาเช่นกัน ID นี้ก็ปั้นได้ยาวมีบาวแมนนะครับผมบางคนบาวแมนหายากนะครับผมมีฟี่บุกด้วยนะทำไมผมถึงมองว่า ID นี้ดีนะครับผมเพราะว่าเขาขึ้นว่าทันตู้10เพชรพอทันตู้10เพชรเนี่ยตัวที่เป็นตัว sup ของเขาเนี่ยจะร้อยหมดนะครับผมดังนั้น ID นี้ถ้าตัว sup เขาร้อยหมดแค่คุณทำ boost 2คุณก็สามารถจัด sup ได้ดีแล้วนะครับผมส่วนสนนราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับผมแต่คิดส่วนตัวนะอาจจะไม่แพงมากนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะสำหรับพี่นะถ้าคุณจะเริ่มต้นปั้นนะครับผม ID นี้ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะสำหรับ ราคานี้นะ ID สุดท้ายกันดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวผมจะหา ID สวยๆสักหนึ่ง ID นะครับผมให้น้องๆได้ ลุ้นกันนะว่าเป็น ID ไหน โอเคครับ ID สุดท้ายนะครับผมนะก็ID ภาพไม่ค่อยชัดนะครับผม <laughs> ภาพไม่ค่อยชัดเพราะอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมมี 3EX นะครับผมราคาเขาบอกว่า300 บาทนะครับผมแต่ที่ผมบอกนะครับเวลาซื้อขายต้องกลางนะครับผมนะถ้ากลางแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่โดนเกลียนนะครับแต่ถ้าเขาขายราคานี้จริงผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามีแชงนะครับผมแล้วก็มีอาคามีโรเจอร์นะครับผม3ตัว meta สายหมัด ID นี้มีสายวิ่งเป็นในส่วนของเลลี่หนุ่มนะครับผมนะก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้มีซันจินะครับผมที่เป็นร่าง Red Suit นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าร่าง Stealth Black นะครับผมมีอุนติแล้วก็มีตัวนี้นะครับผมฟี่เอสฟี่มารีนในการทำ sup ด้วยนะครับผมถามว่าดีไหมดีนี้สำหรับพี่นะพี่มองว่าดีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะว่าเราก็ใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับผมว่าเราเหมาะกับการเล่นตัวนี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเองอะ โอเคครับและสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ผมแนะนำไปหลาย ID แล้วก็แนะนำวิธีการดู ID ไปบ้างแล้วนะครับผมส่วนใครที่อยากจะสอบถามผมเรื่อง ID เนี่ยก็สามารถทัก Fanpage เข้ามาได้นะครับผมก็จะตอบให้เร็วที่สุดนะครับถ้าผมไม่ติดธุระนะ นะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์อยากจะดู ID หลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรว่าไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。